ไม่มีคู่ไม่มีคู่ชูมือขึ้นมา
ถามนักร้องผมก่อนนักร้องชาย
ว่าไง
ลอยกระทงเนี่ยเขาลอยกันสามชั่วโมงหรือว่าลอยค้างคืน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลยไม่ต้องค้างคืนไม่ต้องถาวรไม่ต้องอะไรเอาเลย
ไอ้นี่เน้นเอาดอกนะ
เอาเอา เฮ้ยเฮ้ย
อยากได้อยากเออลุกขึ้นมาดิอยากได้อยากเออลุกขึ้นมาดิ เห็นเธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวแต่งตัวสวยเฉียวแบบนี้สิถูกใจ
เห็นเธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวแต่งตัวสวยเฉียวแบบนี้สิถูกใจ
เห็นเธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวใส่เสื้อสายเดียวแบบนี้สิถูกใจ
เห็นเธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวใส่เสื้อสายเดียวแบบนี้สิถูกใจ
อยากได้แฟนให้ทันลอยกระทงพรุ่งนี้สเต็ปแดนมาเพื่อน
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วจับเอวไว้ จับเอวไว้ เดี๋ยวเราจะโยกไปพร้อมกัน
อันนี้
แบบนี้เลยแบบนี้เลย
พรีเซนเตอร์ให้เป็นพรีเซนเตอร์ก่อน อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นพรีเซนเตอร์
เดี๋ยวนะอีหนูอีหนูมีผัวยังนะ อีหนูมีผัวยัง
ยังไงวะ
ใครวะเนี่ย ฮะ
พร้อมนะพร้อมนะ
ถ้าพร้อมแล้ว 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 เฮ้ย ยกมา
ผมไปสยามผมไปเจอคนสวยจะเป็นอาหมวยบ้านต้องชื่อสายเดียวและที่สำคัญเธอมาคนเดียวเป็นโอกาสดีชื่อจะได้ไปขอเบอร์สวัสดีครับผมยังโสดนะตาคุณชื่ออะไรครับผมยังโสดใช่ไหมผมอ่านมาตลอด